Maisoong ค่ะพี่น้องก้นเมืองใต้ตั้งเซงตัวเจอสองเปิงชัดเย็นอยู่ค่ะเนาะเมื่อในวันที่13เดือน January ปีคริสต์2เฮงปลาย12ปีได้2เฮงปากปลาย6นี่เลินกำลองหาคำวันศุกร์ห้องปล่อยเสียง RFA เตะข้าหมายปล่อยเสียงฝ่ายใต้อยู่อ้อข่าวเงาตอนดาววงในใจพงดาดลองขนทุนอู้นั่นกำเหลียวคะแล
เดือนเอเปรวันที่1ในเดมีการเลือกตั้งซ่อมจับชายุยก็ป่วยตาพ้องแดน48ตีนังเนื้อปัดปื้นจึงเมืองนั้นปาร์ตี้ซื้อเผือก SNDP อันลุงจ้าไอเป้าอ่อนหูนั่นเตเข้าแข่ง4ตีนัง
เจ้าตาอู้ก็ได้อยู่ที่ปฏิเสอเผิก SNDP ลงแค่ตีเขตเลือกตั้งใจเว้งกะล้อนั้นผู้เข้าจุ้มเสือเผิกวัดทุ่งเมาซ้ำอ่อนกันสารคัดย้อนหันถึงว่าเจ้าตาอู้เป็นผู้ฮักหลังพ้องเจ้าขุนทุนอู้และผู้น้ำไตยาขอกซึกมันก้อยกามันเซาแต่ตอบลาดว่าอันไรป่นลอดออกคอกมาในอำไลค่าจื้อขายเสียงอำไลเหยียบหลังเพอสีจอกออกมา พอถามต้วยเจ้าเสือแทนก็เตหู้ลองในหลีสังหันว่ามันเจ้าเป็นก้นอำลีในจึงผู้เข้ากองเงางุ้นเสือเผิกเขาก็อ่ำเจอก้นอ่ำมีปืนหูป้ายหันตื้นตีอ่ำลำตันสีหับมันเจ้าไว้หนังเก่าฝ่ายหนึ่งย้อนโตเก่าหันถึงว่าอันเปิ้นทางเปิ้งนั่นลองว่าโตเก่าอ่ำเจอโตพิษถึงข้าวย่ำถูกไล่เหนลักฐานยาวว่าไหน
เจ้าตาอู้ในญาซึกมันที่ยอบเมื่อปี2เฮง5วันที่8เดือนเฟบรุรีตั้งสายล่าอ่องพองออกข้าวตางกว่ามีตีเวียงตองงูเติมบโกถูกญาลุ่มตนาทัดสินบรรตุตามคอก19ปีเลยตั้งพิษคอหาวาซนตุ่มยาเก้าปังกุมลงจื้อตัดเอ็นซีแผนการยาเก้าจึงเมืองห่มตุ่มแตกยายไว้ซึกมันเจ็บตัดตดตามคอกเย้าไหลเลือนปลายยาปล่อยขึ้นเมื่อเลือนดิเซมเบอร์2เฮง5มันเจ้าในเป็นลูกใจเจ้านางหินอู้เจ้าตาติ้นน้องใจเจ้าฟ้าอ่องปาน
ตั้งแต่เดือนธันวาคมป่นมาในเจ้าหน้าที่เปิดหลานกดทัดก้นเขาออกเว้งเก้งตุงเรียกเก็บเงินการลดเครื่องลัดผ่านตั้งเขาออกสี่ฝ่ายพักดูเว้งลดเครื่องหนึ่งลำในปันเงิน3ปากยะพอดีกว่าต่างเว้งซ้ำในปันหนึ่งลำ5ปากยะลดต่างก้นหนึ่งลำ3เฮงเปียลดลงต่างโคนหนึ่งลำ5เฮงเปียต่อถึง10,000เปีย
เข้าเหมอน้ำเหมอหัวปี2เฮงปลาย12นี้ในหลวงปองจึงเหมอปิ่นแปงไล่เก็บซื้อเขาเปิกในเจเวงเกียงตุงเจ้าเงินซาเขาเก็บซื้อเขาเปิกทางแตนคำนี้เจ้าเงินซาซื้อเหมาซื้อเขาเปิกนั้นซ้ำขึ้นเจ้าตับซึกมันสืบซื้อปันเขาเจ้าหน้าหนึ่งเอกตักเลยขายปันสีตังขันซื้อขายเขาเปิกตั้งนอก1กิโลปาก70ปียซึกมันซ้ำเต็กซื้อ1กิโลปากปลาย20ปียไล่นับสอนปอดเกียงตุงเขา1ตังมี20กิโลวันไหน ฝ่ายหนึ่งตั้งนี่เจ้าหน้าที่ฝ่ายกับสืบเนื้อเจเวงเก้งตุงเขาหนึ่งเหลือหนึ่งปอกแอวหาลักหลอมตัดสายโฟนขาดปอกกับปันสายโฟนขึ้นหนึ่งกำเลยจ่ายเงินปันหาเหงเปียปอกว่าซ้อหาที่ขาดเสียไม่กับเอาหังก้วยซ้ำยาตามเหมือเงินสามเหงเปียปอกว่ายืนเลืองลาดเฮมาเมปันตีล่วงฝ่ายกับสืบเทเลโฟนซ้ำเก้ามือ10วันยังมาเมปันหมางปอกหึงเป็นหนึ่งเหลือนเนื้อเวียงเก้งตุงตั้งเสียงมีโฟนกึกเคินอ่ำย้อมสองเหงลูกหนึ่งเหลือในหนึ่งปอกเหลือสี่ห้าลูกตื้นก้อยตาเสก้นเก้งตุงก้อนหนึ่งลาดในหนังไหน
วันที่7ป่นมาในเนปิดอจี้สั่งยกเลิกเก็กหลานน้ำอุ่นแสนหวีเหนือเส้นดังหลงเว้งเหลือลาเซียวหมูเจเมื่อเดือนธันวาคมป่นมาแกมจอมจึงดรใจหมอกค่ำมือแอวเยี่ยมแสนหวี คบอุบขาดการคูนเนอเจเว้งแสนหวีกูห้องการก้นในพื้นที่ว่ายืนหลีกแต้มถึงลองตั้งเจ้านาดีเปิดเก็กหลานเขาเจ้านั้นหลอกเงินกินเงินกูไล่ก้นกาขายกว่ามาญากดทัดหมดข้าวยามหึงป้าเจียมก้นวานในปืนตีอำไรกว่ามาลวดแล้วย่ามเหลียวอ่ำมีหลานน้ำอุ่นเยาแลเข้าตั้งกว่ามาก็ไว้เหลือกูปอกหนึ่งโจมงก้อยกาเจ้ารถเจ้ากุ่นยากกดเทียดตีหลาน16ลักเว้งหรือแลหลานปากปลาย5ลักเว้งหมูเจหาวแห้งหรือเก่าวันไหน ข่าวง้าฝ่ายใต้ตอนดาวงในสุดยาวตีในออ